こんにちはโปเต้เดซึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ ชุดพื้นเมืองเหนือมาเลยเจ้า <laughs> ใส่ชุดไทยอยู่บ้านย้อมใจที่ไม่ได้กลับประเทศไทยอะนะครับ เพราะว่าถูกเทนะครับ สายการบินเทนะครับ โอเค เรากลับมาเรื่องของเราดีกว่า วันนี้นะครับ เป็นเซตสกินแคร์ดูแลเรื่องรูขุมขนให้กระชับมากขึ้นนะครับผม อย่างหนึ่งที่ต้องทราบกันไว้ก่อนเรื่องรูขุมขนเนี่ยมันกว้างหรือมันบานออกมาเนี่ยมันอาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ อย่างแบบเรื่องของพันธุกรรมเราที่เราแบบ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรารูขุมขนกว้างเนาะสองก็คือเพศชายมันจะรูขุมขนกว้างกว่าเพศหญิง 3 ก็คือสภาพอากาศของประเทศไทยเป็นร้อนชื้น พอมันร้อนมันมีการผลิตน้ำมันเยอะ พอน้ำมันออกมาในโพรงรูขุมขนนะครับรูขุมขนก็จะต้องบานออกนะครับ แล้วถ้ามันบานเสร็จแล้วไอ้น้ำมันส่วนเกินมันออกไปได้ก็รอดนะครับ แต่ถ้าน้ำมันส่วนเกินออกไปไม่ได้โดน dead cell ปิดอยู่ จบนะครับ สิวอุดตันมาทันทีนะครับผดเผิดเอยสิวเซียนสิวอะไรก็จะตามมาเอยนะครับ เพราะว่าสิ่งสกปรกมันค้างค้างอยู่ในรูขุมขนมันออกไปไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดทั้ง 3-4 สาเหตุที่ผมพูดนะครับ มากันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวทำความสะอาดที่จะต้องเอา dead cell ออกก่อนนะครับ ต้องเป็นตัวสครับแน่นอนนะครับ ตัวนี้เลยครับทริงจีฟูเลสนะครับ ตัวนี้จีฟูเลส scrub cleansing foam นะครับ เป็นโคลนเป็นโฟมล้างหน้าโคลนนะครับ ที่มีเม็ดสครับอยู่ข้างในนะครับ อันนี้นะครับเราเอา dead cell ออกไปก่อน แล้วก็ตัวโคลนเนี่ยเขาจะลงไปทำความสะอาดเชิงลึกให้เราด้วยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้าง 2 in 1 เห็นผลนะครับผม แล้วก็ตัวถัดไปนะครับทริงเห็นบ่อยอีกแล้ว ตัวนี้มาอีกแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเด็ดนะครับ Charcoalogy นะครับ Purifying Facial Clay Cleanser นะครับ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าผงถ่านไม้ไผ่นะครับผมเป็นแบรนด์คนไทย Charcoalogy นะครับ วัตสันมีนะครับ ไปจัดกันได้เลย ตัวนี้ดีจริงๆ ผมการันตี 3 วันเรื่องของสิวผดนะครับ ดีเยี่ยมนะครับผม ตัวนี้ก็คล้ายกันเลยกับตัวนี้นะครับ อันนี้แบรนด์ญี่ปุ่นนี้แบรนด์คนไทย ตัวนี้นะครับไม่มีเม็ดสครับเหมือนกับตัวนี้นะ ตัวนี้ 2 in 1 มีสครับด้วย แล้วก็ทำความสะอาดเชิงลึกแบบ Deep Clean ตัวนี้ Deep Clean อย่างเดียวก็คือถ้าเราเปิดปากรูได้แล้ว ตัวนี้จะลงไป double clean ให้เรานะครับ กว้านเอาสิ่งสกปรกออกนะครับ ให้เรานะครับ อันนี้รูขุมขนสะอาดกริบนะครับผม และในการล้างหน้านะครับ ผมแนะนำให้trick นิดนึงนะครับ ควรจะใช้น้ำเย็นในการล้างหน้านะ แต่ไม่ใช่น้ำที่เย็นจัดนะครับ หรือไม่ใช่น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ หรือน้ำอุ่นก็ไม่ได้นะ ยิ่งเปิดปากรูขุมขนใหญ่เลยนะครับ ให้ใช้น้ำเย็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการล้างหน้านะครับผม เย็นขนาดไหนคือน้ำจากตู้เย็นก็ไม่ได้นะ น้ำจากตู้เย็นแล้วเอามาผสมกับน้ำอุณหภูมิห้องสักนิดนึงแล้วเอามือ test ดูเย็นกว่าปกตินิดนึงนะครับ ดีนะครับ แต่อย่าให้เย็นจัดจนเกินไป เพราะเย็นจัดจนเกินไป รูขุมขนคุณจะเสื่อมสภาพและเกิดปัญหาผิวอักเสบนะครับผม ผ่านไปทริง อ่ะถัดไปนะครับแถมกันอีกนิดนึงมาร์คนะครับสัก 2 ครั้งใน 1 อาทิตย์นะครับควรทำตัวนี้ทิ้งมาร์คเทพเดี๋ยวมีรีวิวแยกต่างหากเพราะ โอ้ยประทับใจมากอะตัวนี้มันดีเยี่ยมคือครั้งแรกเห็นผลเลยพูดแค่นี้ครั้งแรกเห็นผลเลย ตัวนี้นะครับก็ชื่อว่า tsururi Ghassoul Clay Pack นะครับผมตัวนี้เป็นมาร์ค scrub นะครับเขามี 2 สูตรตัวที่มีเม็ด scrub ก็คือสีน้ำตาลหลอดสีน้ำตาลและตัวที่ไม่มีเม็ด scrub มันจะเป็นหลอดออกสีเขียวมิ้นท์นะครับผมตัวผมใช้สูตร scrub นะครับตัวนี้ เหมือนกันเลยนะครับก็คือเอา scrub ออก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 นะครับแล้วก็มาร์กทิ้งไว้ 3 นาทีเพื่อให้ตัว clay เนี่ยตัวโคลนของเขาเนี่ยไปดูดซับสิ่งสกปรกทั่วใบหน้าของเราออกนะครับแล้วก็ขจัด dead cell ให้เราด้วยนะครับมันเป็น exfoliate นะครับเป็น 2 in 1 นะครับ exfoliate ผิวให้ด้วยอันนี้ดีเยี่ยมนะครับเดี๋ยวรอรีวิวเดี่ยวเขาได้เลยนะครับ ดีมาก แล้วถัดไปนะครับก็คือน้ำตบนะครับน้ำตบมาเลยนะครับมี 3 ตัวเลือกเอาเลยใครมีตัวไหนใช้นะครับ3ตัวนี้นะครับเรื่องรูขุมขนถ้าคุณอยากคาดหวังนะ3ตัวนี้คาดหวังได้เลยนะครับเรื่องรูขุมขนนะครับนอกจากรูขุมขนแล้วเขายังให้ความขาวกระจ่างใสกับเราด้วยนะครับ3ตัวนี้มากันที่ตัวแรกนะครับตัวนี้ก็คือ Kose Sekkisei นะครับ Kose Sekkisei Lotion ตัวนี้เขาเป็นน้ำตบผีดิบที่ให้ความขาวนะครับอาจจะไม่เนียนใสถ้าอยากเนียนใสให้ใช้มอยเจอไรเซอร์อื่นๆให้ความชุ่มชื้นตามหลังไปก็ดีเยี่ยมเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับมันมีเนื้อค่อนข้างบางเบาๆนะครับฉะนั้นเป็นการเติมน้ำให้ผิวนะครับแต่เราไม่เติมน้ำมันนะต่างจากการดูแลเรื่องริ้วรอยที่เราจะต้องเติมทั้งน้ำทั้งน้ำมันให้ความชุ่มชื้นระดับสูงนิดหนึ่งเรื่องริ้วรอยก็จะตื้นขึ้นนะครับแต่ผิวที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะครับเขาเรียกว่าผิวสภาวะผิวมันขาดน้ำเรามีน้ำมันเพียงพอหรือมีมากเกินด้วยซ้ำเราแค่ขาดน้ำเราก็แค่เติมน้ำเข้าไปแต่ไม่ต้องเติมน้ำมันฉะนั้นกลุ่มนี้นะครับ oil free เติมเข้าไปเลยครับใส่เข้าไปไม่ต้องยั้งนะครับตบเข้าไปแล้วก็ให้ดีนะครับปั๊มใส่สเปรย์นะครับแล้วไปแช่เย็นนะครับความเย็นจะทำให้รูขุมขนมันกระชับผิวมันกระชับขึ้นนะครับเอาใส่ขวดปั๊มสเปรย์ไดโซเนี่ยครับแล้วไปแช่เย็นนะครับแล้วก็มาฉีดพ่นพ่นพ่นระหว่างวันก็ยังได้นะครับอยู่บ้านแล้วก็ฉีดฉีดไปข้างนอกถ้าเกิดแบบมีโอกาสก็พกติดตัวไปด้วยมันอาจจะไม่เย็นแต่ว่าเราฉีดเป็นสเปรย์น้ำแร่ได้ระหว่างวันพอเขามีแอลกอฮอล์สูงฉะนั้นเขาจะช่วยขจัดพวกความมันบนใบหน้าให้เราได้ดีด้วยนะครับ ดีถัดไปนะครับเป็นEstee Lauder นะครับ Estee Lauder Micro Essence สูตรซากุระนะครับผมตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าก็เบาเนื้อเบาเหมือนกันเลยผมน้ำตบในเรื่องมาให้แล้วว่าต้องเป็นการเติมน้ำเท่านั้นแต่จะไม่เติมน้ำมันลงไปนะครับทีนี้น้ำเนี่ยเขาเติมลงไปแล้วนอกจากเขาจะให้ความชุ่มชื้นจากน้ำเราแล้วเนี่ยเขายังให้ความกระจ่างใสเพราะเขามีสูตรของซากุระพอพูดถึงดอกซากุระนะครับไม่ว่าจะเป็น skincare ตัวไหนที่มีส่วนผสมของซากุระนะครับผมให้รู้ไว้เลยว่าเขาให้ ผลลัพธ์เรื่องของความกระจ่างใสด้วยนะครับดีเยี่ยมจัดนะครับได้เลยใครมีตัวไหนจัดนะไม่ต้องมีทั้ง3ตัวเหมือนผมนะครับใครมีตัวไหนจัดไปเลยนะครับใช้ไปเลยมั่นใจไปเลยส่วนตัวนี้ถือว่าเป็นน้ำตบลูกรักนะครับตัวนี้ ก็เหมือนกับซากุระเลยก็คือให้ความชุ่มชื้นกำลังดีนะครับแล้วก็ให้ความเนียนใสกับเรานะครับผมตัวนี้ดีทั้งคู่นะครับผมจัดเลยนะครับตัวนี้เป็นนี่ลูกรักอันนี้ลูกคนรองนะครับผมและสุดท้ายมาเซรั่มนะครับต้องอ้างไปถึงก่อนหน้านี้นิดนึงทริงตัวนี้นะครับ Clarins Double Serum เนี่ยผมจะเคย cheer up ว่าเขาเป็นเซรั่มที่กระชับรูขุมขนผมได้ดีถึงวันนี้ก็ยังใช่อยู่นะครับแต่ผมจะบอกไปนิดนึงว่าผมรีวิวจากตอนที่ผมยังอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าประเทศญี่ปุ่นนะต่อให้ร้อนก็เป็นร้อนแห้งหนาวหนาวแห้งแห้งทั้งปีทั้งชาตินะครับฉะนั้นเขาต้องมีส่วนของน้ำมันเข้าไปนะครับแต่การจะกระชับรูขุมขนอย่าพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมันนะครับฉะนั้นตัวนี้มันเหมาะที่จะแบบกระชับรูขุมขนในประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศเมืองหนาวหรือประเทศที่มีอากาศแห้งมากกว่านะครับผมใครนอนห้องแอร์ก็ได้นะครับแต่ระหว่างวันอาจจะไม่ work เรื่องรูขุมขนจริงๆนะ เอามาตัวที่ผม cheer up ดีกว่าว่าเหมาะกับที่ประเทศไทยแล้วกระชับรูขุมขนได้ก็คือทริงตัวนี้นะครับ Lancôme Advanced Génifique นะครับผมตัวนี้นะครับ สรรพคุณล้นเหลือยาวเป็นหางว่าวดีในรอบ10ปีแม่เอ๋ยจัดจัดจัดแบบไม่ต้องลังเลนะครับผมตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างคือผิวเนียนละเอียดเนียนละเอียดผิวละเอียดก็หมายความว่ารูขุมขนนั้นมันกระชับชิดมากนะครับผมจัดได้เลยนะครับแล้วเขาแบบค่อนข้าง oil free คือความชุ่มชื้นกำลังดีอ่ะจะไม่ได้มาแบบหนึบหนึบเหนอะหนะนะครับผมตัวนี้นะครับเรื่องรูขุมขนหวังผลได้เรื่องของผิวเนียนละเอียดผิวนุ่มลื่นดูสุขภาพดีนะครับแล้วก็อะไรอ่ะคือผิวที่ดูแบบดูเด็กอ่ะหวังผลได้ได้เลยนะครับเนี่ยมันกริบๆนะครับไปจัดได้เลยนะครับ Lancôme Advanced Génifique นะครับผมและตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอที่สุดในเรื่องของรูขุมขนนะทิ้งตัวนี้นะครับ Guerlain Abeille Royale นะครับ Double R Serum ตัวนี้นะครับเห็น biphase สองเนื้ออย่างนี้ไม่ใช่ว่า oil อันนึงไม่ใช่ว่าเซรั่มอันนึงนะอันนี้เป็นเซรั่มขาคู่นะครับไม่มี oil นะครับอันนี้สลตะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับซึมง่ายมากฟึบซึมง่ายเลยแล้วมันเป็นออยไม่ใช่ oil มันเป็นเซรั่มขาคู่เนี่ยคือเป็นเซรั่มบำรุงกับตัวที่เป็น soft peeling ก็คือเป็นการ exfoliate ผิวนะครับอย่างอ่อนโยนฉะนั้นเขาช่วยเรื่องแบบ exfoliate ออกปุ๊บแล้วก็ลงไปบำรุงเรื่องรูขุมขนนะครับให้มันแน่นกระชับมากขึ้นและที่สำคัญเขาให้ความกระจ่างใสหน้าเนียนใสแบบผิวดูสุขภาพดีด้วยนะตัวนี้ไปจัดแบบไม่ต้องลังเลราคาสูงลิบๆนิดนึงนะครับตัวนี้ราคาสูงเท่าๆพอๆกันเลยนะครับเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับเลือกสักตัวหนึ่งแต่ถ้าเลือกไม่ได้จัด2ตัวผมก็ไม่ว่าไม่ติดนะครับผมเพราะผมเองก็จัด2ตัวนะครับตัวนี้เพียงแค่ คืนแรกที่โดน tester ไปเช้ารุ่งขึ้นผมนั่งรถไฟไปอีกหลายสถานีเพื่อจะกลับไปห้างนั้นไปซื้อเขาแบบไซส์เต็มมาดีเยี่ยมนะครับจบลงแล้วนะครับกับเซต skincare ที่ผมใช้ดูแลเรื่องรูขุมขนผมเนี่ยผิวมันผมมีปัญหาที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนาะรูขุมขนผมกว้างริ้วรอยผมมีเนี่ยผมจะบอกเลยว่าทุกวันนี้ผิวมันดีขึ้นมากก็เพราะว่าเซตพวกนี้แหละผมไม่ได้ใช้อะไรนอกเหนือไปกว่านี้และผมสารตะมาให้แล้วว่าจากประสบการณ์การใช้มามากกว่า4เดือนเนี่ยผมเริ่มเห็นว่าอะไรมันเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับในกระบวนการของประสิทธิภาพของเขานะโอเคเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจากกันไปก่อนนะขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำกับข้าวแล้ววันนี้ทำไข่พะโล้ <laughs> เมนูดูชวนอ้วนมากเลยเนาะอ่ะวันนี้นะครับก่อนจากกันไปขอกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของจริงๆผมลังเลอยู่ว่าจะทำอะไรก่อนก็คือ ไม่เป็นการรีวิวในกลุ่มของ drugstore พื้นฐานก่อนก็จะเป็นการนำน้ำตบ3ยี่ห้อนะครับที่ทำเป็นคลิปแรกๆที่มันมาบ่นพึมพำแล้วดูไม่สนุกดูไม่ happy ดูยังไม่มีประสบการณ์นะครับจะนำกลับมารีวิวใหม่นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าผมจะทำอันไหนก่อนนะครับรบกวนด้วยนะครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมอาริกาโตโกไซมัสบ๊ายบายไซโยนาระ